พัดลมติดผนังนะครับ ฮาตาริ อันนี้คือรุ่นของเขา เอช เอฟ ขีด ดับเบิลยู หนึ่งแปด เอ็ม สาม นะครับ อันนี้พัดลมติดผนัง สิบแปด นิ้วนะครับ ของฮาตาริ นี่ใบพัด ใบพัด สิบแปด นิ้ว รุ่นนี้ไม่มีรีโมทนะครับ ใช้สายกระตุกเอาเนี่ย อันนี้คือ ที่จับ พัดลมนะครับนี่ นี่ตัวแค่นี้ที่เราจะติด แล้วก็เอาพัดลมมาเสียบ เกาะตรงนี้ นี่จะติดตรงกลางห้องเลย จะติดให้พัดลมอยู่ระดับนี้ เดี๋ยวผมจะเจาะแถวๆนี้แหละ เจาะที่ยึดพัดลมอ่ะ ตอนนี้ผมทำ ปลั๊กออกมาก่อน ผมก็ได้เดินสายแล้วแต่ยังไม่ได้ ต่อ เดินมาตรงนี้ จุดต่ออยู่ตรงนี้ จุดต่อตรงนี้ สาย สายมาจากนี้ <coughs> สายโผล่มาตรงนี้ ผมจะไม่เอาเข้าด้านบนนะครับ ผมจะเข้าด้านข้างเนี่ย ผมเจาะรูไว้แล้วเนี่ย เพราะว่าถ้าเข้าด้านบนกลัวน้ำจะ ไหลลง เผื่อน้ำ เผื่อน้ำมาจากหลังคา สายไฟที่ใช้เบอร์ สองคูณสองจุดห้า นะครับ ผมก็ไปซื้อกิ๊บมา ผมจะใช้กิ๊บพลาสติกแบบนี้นะครับ กิ๊บล็อกสายไฟนะครับ ทีนี้ก็ตีกิฟเสร็จแล้ว ตีกิฟสายไฟเสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะเชื่อม ต่อสายแต่ต้องเอา เบเกอร์ ต้องยกเบเกอร์ลงก่อนนะ ตอนนี้ยัง สายไฟก็จะอยู่ในนี้ สายลายก็จะเป็นสีน้ำตาลนี่ครับ สีฟ้าก็จะเป็นนิวตันนะครับ ผมก็ได้เดินสายออกมาตรงนี้ แล้วผมก็เจาะตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะเสียบเข้าไปในนี้ อ่า ทีนี้ผมก็ต้อง ยกเบเกอร์ลงก่อนนะครับ ยกเบเกอร์ลงก่อนนะครับ นี่ยกลงแล้วอ่ะ ยก ลงทุกตัวเลยก็ได้ครับ เพื่อความสบายใจ อ่ะ ทีนี้ผมจะ เชื่อมต่อสายก่อน จำสายเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ย จำแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ ปิดฝาเลย ยกเบรกเกอร์ ขึ้นเลย อ่ะ ไฟติดแล้ว มาดูกัน ว่าไฟมาไหม โอ้ ไฟมาแล้ว อ่ะทีนี้ลองเอาสว่านเสียบดู ลอง test ลอง test ลอง test โอ้ มาเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะตอนนี้ไฟมาแล้ว ทีนี้เราก็จะมา ยิง ฐานจับพัดลม อ่ะทีนี้เราจะมา mark mark จุดที่เราจะเจาะเนี่ยผมได้ mark ไว้แล้วสามจุด แต่ ก่อนที่เราจะ mark เราควรจะใช้ระดับน้ำ อ่าแล้วก็ เอา ขาที่เราจะจับ ตั้งอยู่บนระดับน้ำแล้วเราก็ mark จุด สามจุดแบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาเจาะกันเลย ผมใช้ดอกสว่านเบอร์หกนะครับเนี่ย ผมไปหาเมื่อกี้เนี่ยไปหาซื้อดอกสว่านเล็กกว่านี้ ทางร้านเขาไม่มี ผมก็เลยใช้เบอร์หก อาจจะใหญ่ไปนิด มาลองดู อาจจะเจาะยากนิดนึงนะครับสำหรับเจาะเสา เจาะแล้วก็ได้ประมาณนี้ผมก็ปุกตีเข้าไป ตีตีให้หัวบาน พอหัวบานแล้วผมก็เอาคัตเตอร์ปาด น่าจะได้อยู่ ประมาณนี้ครับ ได้อยู่ครับ แน่นมากเลย บูแน่นแน่นแน่น อืม น็อตสกรูเนี่ย ผมไปหามานะครับ ตัวเขา ตัวตัวเขาแถมมา ผมว่ามันเล็กไป ผมก็เลยไปหาตัวใหญ่ๆมา อู้ คือแน่นร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดปัญหา อ่ะทีนี้ก็มาประกอบพัดลมกัน ตอนแรกผมจะประกอบด้านบนกว่าจะไม่ สะดวกผมก็เลย หาที่มาหนุน ประกอบด้านล่างก่อน ก็เหมือนพัดลมปกตินะครับสำหรับพัดลมติดผนัง ก็เหมือนพัดลมปกติทั่วไปเวลาเราประกอบ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เวลาเราจะหมุนออกเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจับแกนไว้ แกนมันหมุน หมุนตาม ตามเข็มนาฬิกา อันนี้จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา อันนี้หมุนแบบปกตินะครับ เวลาเราหมุนออกจะหมุนทวนเข็ม แต่เกลียวตัวนี้จะเป็นเกลียว กลับกัน ทีนี้ก็เอาฐานใส่ จุด mark สามจุดนี่พลาสติก จุด mark สามจุด เหมือนพัดลมทั่วไปนะครับนี่ <laughs> ด้านบนสองจุด อืม ด้านล่างหนึ่งจุด อันนี้ก็หมุน หมุนเข้าก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ สำหรับหมุนเข้า หมุนให้แน่นพอตึงๆมือนะครับ ก็ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวมันจะรูด เอาใบใส่เลย อ่า ลงละ อันนี้เวลาหมุนเข้าเราก็หมุนทวนเข็ม ทวนเข็มนาฬิกา อึ๊บ อ่ะ แน่นละ นี่ก็เอาโลโก้ หัวขึ้น อืม เขาจะมี ที่ล็อกอยู่ ไม่ใช่ที่ล็อกนะครับ ที่เกาะตรงนี้ ตรงด้านขอบนะ ที่ล็อกก็มีอยู่ที่เดียว ที่ล็อกอยู่ข้างล่าง นี่ ให้ อ่า ขอบตรงเนี้ย ชิดกัน ชิดกันทั้ง ทั้ง ทั้งหมดเนี่ย อ่า เดี๋ยวตรวจดู เออ ตรงนี้ยังไม่เข้า นี่ เข้าแล้ว อ่า ทีนี้เราก็ดันตัวนี้ มาอย่างนี้ แค่นี้พอนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ อ่ะ ทีนี้ก็จะ นี่ ตัวนี้ไปเกาะเลยเนี่ย ง่ายมาก โอ้ สูง นี่ นี่ ทีนี้ก็มาลองเสียบปลั๊กเลย ไม่ได้ใส่หน้ากาก เสียบเลย อ่า ดึงสายยาว หมุนแล้วหมุนแล้ว เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง อ่ะทีนี้เราจะปรับ ปรับแบบนี้ โอ้ นี่ได้ประมาณนี้ อันนี้เราจะใส่ โอ้ เดี๋ยว มาดูกันใกล้ๆครับ พัดลมติดผนัง hatari สิบแปด นิ้วนะครับ อ่ะ อันนี้จะมีเกียร์นะครับ หมายเลขของเกียร์ อันนี้เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สามแล้วก็ ศูนย์ครับผม สำหรับก้มเงยแล้วก็ใช้มือปรับ เป็นล็อก เขาจะเป็นล็อกให้เราปรับ เป็นระดับระดับไป นี่ อันนี้สงสัยต่ำสุดแล้ว อ่า ต่ำสุดแล้วนะ อ่า เบอร์หนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมลองกระตุกตัวนี้อีกทีนึง ตอนนี้มันสายอยู่ อ๋อ กระตุกอีกครั้งหนึ่งก็หยุดสายนะครับ อ่า ผมคิดว่าระบบสายมันจะมีสายเร็วสายช้า ไม่มีนะครับ มีสายอยู่เกียร์เดียวนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ พัดลมติดผนัง สิบแปด นิ้ว เดี๋ยวผมเก็บสายนะครับ เดี๋ยวเก็บสาย อ่า ขึ้นไปไว้ตรงนั้น ทีนี้ผมจะเก็บสายนะครับเนี่ย เอาสายเดิมเขา ที่ให้มาให้เราเก็บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ ติดตั้ง พัดลมติดผนัง สิบแปด นิ้วนะครับ สายผมก็จะเก็บไว้แบบประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะหากรรไกรมาตัด ก็จะเก็บประมาณนี้แหละเผื่อ อ่าเวลา เวลาเสียหรือเวลาเราอยาก ถอดออกเราก็จะได้ ถอดได้ง่ายๆนะครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ